ดีพ่อแม่พี่น้อง สู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อน พ้อๆ กับช่องน้องแทนพี่น้อง มาเก็บเห็ดปวกนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เขามาเลี้ยงงัวอยู่แถวนี้พี่น้องเอ้ย แม่น้องแทนเว้าค่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่าแม่น้องแทนเด้อพี่น้องเด้อ พู้นพี่น้อง ทางพู้นก็มีพี่น้อง อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวจักหน่อยสิมีคนมาเก็บพี่น้อง น่าสิมีคนมาเก็บนำแม่น้องแทน พ่อน้องแทนกำลังสิเก็บพี่น้อง แม่น้องแทนเข้ามาพอดีพี่น้อง หมูป่าเข้ามานำกันพี่น้อง เอ้า เฮ้ย ลูกชายเจ้าคือเฮ็ดแนวนั้น พี่น้อง นี่ มันกำลังออก แม่น้องแทนลงมา เข้ามาไล่งัว แม่น้องแทนว่าบ่พ้อเห็ดปวกกะไคเนาะ บ่ได้พัดพ้อเห็ด พี่น้องเอ้ย
มา เก็บปวกเด้
อ อย่าเอิ้น โอ้ย อันนี้กันเนาะ แฮงกะย่านเขามาเก็บนำนี่ก็ได้
เก็บปวก เก็บปวก
พี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง แบงค์มึงอย่ามาเด้อแบงค์ กูตัดคอมึงเด้อแบงค์ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เว้าบ่ม่วน
มีกะต่า เขากะต่ากะบุ้งมาใส่แน่
มันกำลังพ้นพี่น้อง มันกำลังพ้น แม่น้องแทนจ่มอยู่คู่มื้อพี่น้อง แม่น้องแทนเข้ามาคู่มื้อ เข้ามากับลูกชาย แบงค์ อย่ามาเด้อหำเอ้ย มันสิเบิดของสาว มันสิมาได้ มึงอย่ามาได้ เห็ดปวกลูก เห็ดปวก สะหาหำ สะหาเนาะพี่น้อง มันกำลังเริ่มออก บ่ได้อีหยัง โอ้ย น้องแทนก็ได้
เก็บ เก็บนี่
เก็บเอา เก็บเอาลูก เออ เก็บเอา บักหล้าได้จักดอกลูก บักหล้าได้ดอกหนึ่งบ่ น้องแบงค์ น้องพล พี่น้องเอ้ย
แม่
อ้าว น้องแทนก็มาอีกแหละ โอ้ย น้องแทนก็ได้ น้องแทนก็ได้ เอาเฮ้ย พี่น้อง อีหยังเฮ้ย ดอกบานนะ เจ้าคือบ่เอาซะ ดอกบานตัวลูกบีนะ
โตอย่าฟ้าว โตอย่าเฮ็ดแนวนั้น
บ่ห้าม
เก็บลูก ให้พ่อแทนเก็บมา เอาแทนนะ
น้องแทนน้อยก็มาคือกันพี่น้องเอ้ย
มุ่นเบิดเลย
มุ่นเบิดนะ พอน้องแทนก้นเอา
เฉพาะรีว่าเห็ดปวกออก เอาไปเมื่อคืนนี่คือบ่เห็น คือว่าสอดแจ้งจะได้มา
ผู้น่าเคยดอกบานนะโอ้ยค้ามันน่ะเอานะกัวลูกเห็ดอะค่ะ
อันนี้เหยียบมุนเบิดนี่นะ
บ่มี
พี่ดอกบาทมันพี่
บ่ได้หยังว่าสิบ่มีแถวนี้นะ
เออดอกบานมันทางภูก็มีทางเอยอ่อน
ยังเปาะเปาะเปาะไอ้นี่
เอากระแทนนะ
ได้พอแกงอยู่ดอก
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเฮ็ดแนวนั้นลูกอย่าเฮ็ดแนวนั้น มากับน้องแทนจอมป่วนพี่น้องเอ้ย ผูง มา เฮาเข้ามาเห็นเห็ดตาบ เห็นเห็ดตาซองดอกสามดอกแหละ เอาออกไปนั่นนี่ลูกออกไปทาง
โอ้โหนี่นะ
อันนี้น้องแทนเห็ดบีเห็ดเลยหมอเห็ด ลูกชายเทวดานี่ก็อยากเก็บคือกัน ลูกชายเทวดาอีแม่ก็อยากเก็บบ่ลูกบ่ โมละก็อยากเก็บนะอีแม่บ่ โอ้ สะหาเบิ่งเฮ้ย ใบตองมันลายเบิ่งลูกเบิ่งบ่แม่สิลงสระนี่เบิ่ง ไอ ออกบ่ได้ลายซ้ำพี่น้องเอ้ยก็ลายเติบก็พอแกงหนึ่งพู้นแหละครอบครัวน้อยก็ได้ ครอบครัวน้อยก็พอแกงพู้นแหละ เมื่อวานในแม่น้องแทนก็ได้เฮ็ดตาบ ลายดอกเติบได้เมื่อวานนี่ก็ได้ เมื่อจี้กินกับน้องแทนสองคน แซ่บ คักปันยังเลย ผู้ใดทางในผู้ทาง งัวเอาผูกยังไม่ทันได้ผูกคักปันใดเลยเนี่ย ผูกเพราะอันนั้นซื่อๆ ลงมาผูกงัวผัดเทนพี่น้องเอ้ย คนดวงดีเนาะ เขามาไล่งัว เขามาไล่งัวผัดเทน พ่อน้องแทนไม้ไหวบ่ เนาะ เพิ่นสิมาหาเยื่องมื้อแลงบ่เนาะ หาเยื่องเอากะ เห็นได้พี่น้องเยื่องนะเยื่องแล้วมันสิเห็นกว่าเฮาอันน่ะอีกได้ โอ้ยบ่สะหาเฮ้ย ฮะ
ของอี ได้แค่นี้นะ
ได้พอแกงหนึ่งพอได้พี่น้อง
สะมันแห้งแล้วนะ บ่ต้องออกแห้งๆปลาเลย
โอ้ย
ยังบ่มุง
ใส่เบิ่งแม่เบิ่งดูลูก ได้หลายบ่เห็ดนี่ โอ้ ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย พอแกงพอแหละพอแกงหน่อยหนึ่งพอแหละ นะพี่น้อง ลงมาผูกงัว บักหลาสิบืนไปยังลูกอันนั้นนะ บักหลาบ่บืนได้ลูก ยังว่าผูกพ่อย่ำๆย่ำๆซื่อๆ
คืนก่อน
สิขึ้นก่อนว่าจะถ่าอะไรก็ถ่าแล้วแหละ พอน้องแทนหาพี่น้อง
ไปอุ้มมาทำไปนะอย่างนอนเลยนะ ไปหาเบิ่งใส่ในสระ โอ้มันดีเด้อ
ได้หลายเติบ ติมันหอบบ่ได้ซ้ำได้แต่ดอก น้องแบงค์กับน้องพลก็มาเก็บ เก็บแบบบ่ได้ดอกเพิ่นเก็บให้ หลังจากเก็บเห็ดปวกแล้วก็ แม่น้องแทนก็สิได้ย่างเมื่อเลยเนาะพี่น้อง เขาก็เริ่มเขียวเริ่ม อันนะ หลังจากผูกงัวผูกหยังแล้วก็ แม่น้องแทนก็มื้อนี้พี่น้องไอ้บ่แม่นนาแม่น้องแทนในนาเขาเจอ่อนพี่น้องเอ้ย เขาสิเพิ่นงามนะ อันนี้ก็นาเขา ลุงพี่น้อง นาลุง ถ้าแม่น้องแทนเว้า อันใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะพี่น้องเนาะถ้าผิดพลาดได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ เข้าทางใดก็ลกหญ้า อากาศเย็นสดชื่น น้องแทนนอน น้องแทนก็ตอนนี้ก็อยากนอนแล้วพี่น้องเอ้ย ซุเพิ่นพากันลกหญ้า ลกหญ้า ลกอันนั้นเนาะ ถ้าบ่ลกก็ของ แต่ว่าของแม่น้องแทนน่ะคือว่าเอาแหละพี่น้อง ก็บ่ค่อยมีหญ้าปานใด บักหล้าเฮ็ดแนวใดลูก ได้ยินเสียงลมบ่พี่น้อง ลมพัดตื้อตื้อตื้อ ถือหญ้าลูก เอ้ย บักหล้าอยากนอนแฮงบ่ บักหล้าอยากนอน หยิกคิ้วดู <laughs> ถือหญ้า ลงมาผูกงัว น้องแทนก็ลงมาเลี้ยงงัว ทั้งผูกงัวนำแม่ คู่มื้อน้องแทนน่ะ เลี้ยงงัว แล้วค่ำมาแล้วก็เลี้ยงงัว เลี้ยงงัวนำอีแม่บ่ ฮะ บักหล้าเลี้ยงงัวนำอีแม่คู่มื้อ บักหล้าเนาะลูกเนาะ แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะ ลาเลยเด้อ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะแม่ลูก เอ้ย